ทำไมลูกถึงตัวเหลือง สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ ภาวะหนึ่งที่พบบ่อยในทารกแรกเกิดนะคะ ก็คือภาวะตัวเหลืองนะคะ ภาวะตัวเหลืองเนี่ยก็เกิดจากการที่เจ้าสารเหลืองหรือว่าบิลิรูบินเนี่ยนะมีปริมาณเยอะนะคะ พอบิลิรูบินหรือสารเหลืองมีปริมาณมากนะคะ ก็จะทำให้ผิวของทารกเนี่ยมีสีเหลืองขึ้นได้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าทารกตัวเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเหลืองถึงระดับเกณฑ์ที่จะต้องส่องไฟรักษาเนี่ยคุณหมอก็จะพาลูกไปส่องไฟรักษา ในขณะเดียวกันเนี่ยหมอก็ต้องหาสาเหตุร่วมด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้อยากจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมลูกถึงตัวเหลืองนะคะ ในกระบวนการกำจัดสารเหลืองเนี่ยก็เกิดจากการที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยสลายนะคะ แล้วก็ได้เป็นบิลิรูบินหรือสารเหลืองออกมา สารเหลืองเหล่านี้ก็จะถูกตับจับไปทำลายนะคะ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยตัวบิลิรูบินก็ถูกดูดซึมนะคะ จากลำไส้เข้ากระแสเลือดนะคะ ทีนี้ถ้ากระบวนการทำงานในวงจรนี้มันผิดเพี้ยนหรือผิดปกติไปเนี่ย ก็จะทำให้ทารกตัวเหลืองขึ้นได้นะคะ มันก็เป็นหลักคิดที่คุณหมอเนี่ยก็จะหาสาเหตุตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำไมลูกถึงตัวเหลืองก็เพราะว่าเม็ดเลือดแดงของทารกนะคะ ยังมีอายุสั้นนะคะ ก็เลยสลายง่าย พอสลายออกมาลูกก็จะมีบิลิรูบินหรือสารเหลืองสลายออกมาด้วย ก็เลยทำให้เราเห็นว่าลูกตัวเหลืองโดยปกติเนี่ยทารกทุกคนเนี่ยก็จะตัวเหลืองอยู่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเหลืองกันสักประมาณวันที่2วันที่3ของชีวิตนะคะ คลอดออกมาได้ 2-3 วันก็จะตัวเหลืองนะคะ โดยทั่วไปภายใน1สัปดาห์เนี่ยก็จะหายนะคะ ในทารกปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นคลอดครบกำหนดนะคะ ถ้าไม่เกิน 12 นะคะมิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และในทารกก่อนกำหนดถ้าไม่เกิน 15 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรก็ถือว่าปกตินะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่าเกินนี้นะคะ คุณหมอก็จะต้องไปส่องไฟ เพราะถ้าสารเหลืองเยอะมากเนี่ยก็จะเข้าไปสะสมที่สมองแล้วมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันนะคะ ไม่ให้ลูกตัวเหลืองจนถึงเป็นอันตรายได้นะคะ โดยการที่ให้นมแม่นะคะ บ่อยๆนะคะ อย่างน้อย 8-12 ครั้งในช่วงแรกนะคะ แล้วในส่วนของคุณหมอเนี่ยเมื่อตอนที่ลูกคลอดออกมาใหม่ๆอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาก็จะตรวจดูอยู่แล้วทุกวันนะคะ ก่อนกลับบ้านเนี่ยถ้าสงสัยก็จะมีการตรวจเลือด หรือว่าเอาเครื่องมายิงที่ผิวหนังตรวจดูค่าบิลิรูบินได้ อันนี้ก็จะพอบอกได้เบื้องต้นนะคะ ถ้าคนไหนมีค่าปิ่มๆนะคะ ก็อาจจะให้กลับบ้านไปก่อน แล้วก็นัดมาดูซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้หมอป๊อปฝากไว้นะคะ ภาวะตัวเหลืองในทารกนะคะ เป็นปกติ แต่ว่าถ้าสูงเกินไปก็อาจจะต้องส่องไฟรักษา เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอันตรายนะคะ ไปสะสมที่สมองมีผลต่อพัฒนาการได้นะคะ แล้วก็วิธีป้องกันตัวเหลืองนะคะ ให้ดูดนมแม่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันตัวเหลืองได้ แล้วก็คุณหมอก็จะช่วยเช็คดูอีกแรงหนึ่งนะคะ ตรวจร่างกายทุกวันในตอนที่ลูกคลอดออกมาใหม่ๆอยู่โรงพยาบาลนะคะ สำหรับวันนี้หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ